สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดลูกกลิ้งนะครับผม อุปกรณ์ในการติดนะครับก็มี อยู่ตามรูปนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์เครื่องมือที่เราจะใช้ติดนะครับก็มีแค่นี้นะครับผม เครื่องมือ โอเคครับเราจะมา ประกอบให้ดูเลยนะครับขั้นตอนแรก ก็จะมีน็อต มูเล่ ตัวยึดนะครับ4ชุดนี้นะครับผม มาติดตั้งที่มูเล่ของตัวจักรนะครับตัวนี้ เราจะทำการติดตั้งเลยนะครับ ในมูเล่จะมีน็อตตัวนี้1ตัวนะครับ ข้างในให้เราถอดออกนะครับผมตัวนี้ แล้วเราก็ตัวนี้เข้าไปนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับผม เอาให้แน่นเลยนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งดี ตามด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์10นะครับผมตัวนี้ น็อตเบอร์10ขันให้แน่นนะครับ ตามด้วยเฟืองนะครับ เฟืองหาบาทด้วยนะครับ เฟือง แก้หกเหลี่ยม ตามด้วยมูเล่ครับ โอเคครับ ครับผมขั้นตอนต่อที่2นะครับผม ติดฐานนะครับ ตัวยึดเสานะครับผม น็อต4ตัว คลายน็อตออกเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม มันจะมีบ่าอยู่นะครับ ใส่เข้าไป ตั้งขึ้นนิดนึง เพื่อความถนัดนะครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ4ตัวนะครับผมขันให้แน่น ขันแน่นๆเลยนะครับ น็อตแต่ละตัว เพื่อความ แข็งแรงนะครับ ตามด้วยมูเล่ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปก่อนเลย มูเล่ตัวนี้ เอาน็อตตรงบาทนะครับ ใส่เข้าไปก่อน ผ่านแค่ตึงๆมือนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งทีหนึ่ง โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่3นะครับ เราจะมาติดตั้งชุดนี้นะครับผม เสา ตั้งลงไป เราจะตั้งลงไปนะครับ ความสูงอยู่ที่เราต้องการนะครับว่าต้องการสูงขนาดไหนนะครับผม ยึดน็อตหกเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้ว ยึดน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ขันแน่นๆนะครับผม โอเค ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมายึดตัว ฝาครอบสายพานนะครับตัวนี้ น็อต2ตัวครับมีรูสไลด์ให้ด้วยนะครับ ข้างในนี่เลย ขันให้แน่นเหมือนกันนะครับผม ขันให้แน่นเหมือนกันเลย โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับผม วิธีการใส่สายพานนะครับ การใส่สายพาน จะเห็นว่าสายพานไม่ตึงนะครับเดี๋ยวเรามาปรับให้สายพานตึงนะครับ ตัวนี้ครับผมน็อตหกเหลี่ยม คลายออกครับ ตึงเครื่องขึ้นครับผม แล้วก็ดูสายพานว่าสายพานตึงไหม นี่ครับขันแล้วก็จะตึงประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว การกระแทกนะครับผมกัน ตัวลูกกลิ้งอ่ะมันสั่นนะครับตัวนี้ เรามาติดตั้งกันเลยตัวนี้ติดตั้งง่ายครับ มันจะมีอยู่3ระดับนะครับ ว่าเราต้องการให้มันอยู่ตรงไหนนะครับความเหมาะสม ตรงนี้เหมาะสมสุด ขันให้แน่นเหมือนกันครับ โอเคครับแล้วก็ปรับ ตัวนี้ลงมานะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ติดตั้งฝาครอบสายพานนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคแค่นี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาติดตัวผ่านด้ายนะครับผม อย่างนี้นะครับ เอาไว้ด้านล่างนะครับ ไว้ด้านล่างเพื่อด้ายจะเข้าผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็ ผ่านตรงนี้แล้วก็ผ่านตรงนี้แล้วก็ลงฉิงนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาติดเสานะครับ เสาใส่ม้วนยางนะครับตัวนี้สามารถปรับขนาดได้นะครับ ต้องการเล็กหรือใหญ่ดี โอเค เราก็มาวางไว้บนเครื่องนะครับ บนเครื่องนี้ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับ สูงต่ำเอาที่เราต้องการเลยนะครับ โอเค ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ในการประกอบนะครับ ใส่ด้านล่างนะครับผม ใส่ด้านล่างนะครับ ข้างหน้าด้านล่างจะมีรูขนาดพอดี อย่างนี้นะครับดันขึ้นไป ขันน็อตให้แน่น โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกระปุกน้ำมันนะครับผม จะเป็นกระปุกน้ำมันเครื่องนะครับ เติมนะครับ เติมที่จุดนี้ได้เลยนะครับผม เปิดฝาออกมา แล้วก็เติมลงไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะมี ตัว J บอกนะครับ ว่าวัด จิ้มลงไป เหมือนรถยนต์เรานะครับ จิ้มลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมาว่าน้ำมันมีหรือไม่มีนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ ปุ่มนี้นะครับผม ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับลูกกลิ้งนะครับ ต้องการให้ลูกกลิ้งวิ่งช้าวิ่งเร็วนะครับ จะมีตัวเลขบอกนะครับ 0 ถึง 6 นะครับ 0 ก็จะวิ่งช้า 6 ก็จะวิ่งเร็วนะครับ แล้วเราลองมาปรับให้ดู เอาไปที่ รูที่ 5 นะครับ ดูแล้วดูที่ลูกกลิ้งครับผม ลูกกลิ้งนี้จะหมุนเร็วนะครับ แล้วเรามาปรับที่ต่ำสุดนะครับ ปรับที่ต่ำสุด ปรับที่ 1 เห็นไหมครับ ลูกกลิ้งจะวิ่งช้านะครับ ความเร็วของจักรเท่าเดิมนะครับ ลูกกลิ้งจะวิ่งช้านะครับ โอเค เรามาดูการทำงานนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผม ตัวชุดลูกกลิ้งชุดนี้นะครับ จะวิ่งตามหัวจักรนะครับ นี่ครับ หัวจักรวิ่ง ลูกกลิ้งวิ่งนะครับ จะวิ่งพร้อมหัวจักรนะครับผม โอเคครับผม ในการติดตั้งก็ มีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ